สวัสดีครับผมยงฮวาครับคิดถึงผมไหมครับรู้ยัง
เออ ยงฮวามีแฮชแท็กรู้ยังด้วย
ชีวิตดีดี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 
เออขออีกครั้ง
ประเทศด้วยและศิลปินต่างๆที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่ที่มีให้เกียรติแล้วก็นับถือตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยเด็กด้วย
ถูกต้องไหม ถูกต้องนะ ต้มยำกุ้งรอติดตามนะจ๊ะถ้ามีโอกาสนะจ๊ะเอา
เอาต่อนะคะเขาบอกว่า คือที่เขาเล่นบอยโบกับจากหรือว่าศาสมัยเพื่อที่จะไปจากหรือว่าศาสมัยเพื่อที่จะไปจากหรือว่าศาสมัยเพื่อที่จะไปมันเหนื่อยแต่ว่าจริงๆไม่เหนื่อยเลยพอไปแจกให้กับผู้ที่แบบ
โอเคนะฮะช่วงสุดท้ายแล้วครับ นี่คือเสียงการหักช็อกโกแลตขออีกที one more time please give me give me ดีไหมดีไหมดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเอาล่ะเอ่อ repeat after me นะ
โอเค
ชีวิตดีดี
ชีวิตดีดี
โอเคเอ่อเพิ่ม volume นิดนึงเพิ่มความแรงชีวิตดีดี
ชีวิตดีดี
เออขออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง คือดีอ่ะ
คือดีอ่ะ
ดีดีนะอันนี้อันนี้ดีดีของจริงนะครับเออ
คือดี ชีวิตดีดี
เอออีกที
ชีวิตคือดีอ่ะ
เออนะครับ แต่ถ้าวันไหนชีวิตเราไม่ค่อย fine วันไม่ fine day กับเรานะครับเราอยากให้พูดคำนี้ ร้องไห้หนักมาก ร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้หนักมาก
เออขออีกทีว่ามาถามร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้หนักมาก
เอออันนี้แปลว่าวันไม่ fine day นะอืมเก็บไว้ใช้ได้
ชีวิตดีดี
เออ ร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้หนักมาก
ผมชอบการแสดงสีหน้าและอารมณ์จริงๆ happy นะครับ
ชีวิตดีดี를 하게 됐는데 ชีวิตดีดี에 오셔가지고 네, 하겠습니다. 진짜 내일ชีวิตดีดี많이 기대해 주세요.
อันนี้อันนี้ดีดีของจริงนะครับเออ
ชีวิตดีดี
เอออีกที
ชีวิตคือดีอ่ะ
เออ